สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาอยู่กับการ DIY นะครับซึ่งเป็นการ DIY ตัวปี๊บท้ายนะครับ65 ลิตรนะครับในการติดตั้งไฟเลี้ยวนะครับไฟหรี่นะครับเพื่อที่จะส่องสว่างนะครับกรณีบริเวณปี๊บเรานะครับที่เราติดตั้งมาเนี่ยจากว่าปกติปี๊บโดยทั่วไปเนี่ยจะมีแค่แถบสะท้อนแสงนะครับอย่างนี้นะครับ แถบสะท้อนแสงอย่างนี้นะครับอาจจะไม่เพียงพอนะครับสำหรับความปลอดภัยในการขับขี่นะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการ DIY ด้วยตัวเองนะครับในการติดตั้งตัวไฟส่องสว่างนะครับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่นะครับซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตัวแรกนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับคือนะครับ สาย USB นะครับผมจะต่อโดยอาศัยสาย USB และปลั๊ก USB อย่างในภาพนี้นะครับ เป็นหลักนะครับในการต่อกับตัวรถนะครับซึ่งตัวรถเองก็จะเป็นสายตัวผู้ตัว USB ที่ต่อจากตัวปี๊บเองก็จะเป็นสายตัวเมียนะครับเข้าคู่กันนะครับ1ชุดนะครับลิงก์สั่งซื้อผมทิ้งไว้ในคำบรรยายใต้คลิปหมดแล้วนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟที่เป็นไฟเลี้ยวอย่างนี้นะครับลิงก์สั่งซื้อผมทิ้งไว้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับโดยไฟตัวนี้มูลค่าแค่ประมาณ100กว่าบาทหรือ200กว่าบาทนี่นะครับ ตัวนี้ง่ายๆนะครับเป็นไฟ LED ที่มีทรงแข็งนะครับ ตัวนี้จะเป็น LED แข็งนะ ตัว LED หลอดเองแข็งแล้วก็กันน้ำนะ แล้วก็สามารถติดตั้งได้ในตำแหน่งที่เหมาะสมกับตัวปี๊บนะครับซึ่งผมหาวิธีหามาหลายอันเพื่อที่จะให้มันดูสวยงามนะครับกับการติดตั้งบนตัวปี๊บเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตำแหน่งไหนนะครับที่จะติดตั้งนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ สิ่งที่ต้องใช้ต่อมาก็คือตัวสว่านนะครับเพราะว่าเราเองจะเจาะปี๊บด้วยกันทั้งหมด3จุดนะครับโดยเมื่อเราเจาะแล้วเนี่ยถามว่าเราจะอุดมันอย่างไรนะครับปกติแล้วถ้าใครมีที่เป็นตัวซิลิโคน ที่อุดบ้านอุดตามรอยรั่วต่างๆก็มานำมาใช้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นกาวร้อนก็ได้นะครับหรือว่าจริงๆแนะนำให้เป็นซิลิโคนดีกว่านะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะ เอาละครับนี่คือรูปทรงปี๊บของเรานะครับ ปกติแล้วนะครับตำแหน่งที่ผมติดตั้งนะครับผมจะใช้ติดตั้งตรงบริเวณด้านล่างนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสวยงามเพราะว่าถ้าหากเราติดตั้งบริเวณอื่นนะครับอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับ มันเห็นชัดเจนก็จริงนะครับแต่ว่ามันบดบังความสวยงามแล้วก็เหมาะสมไปนะครับและดูไม่กลมกลืน ผมจะติดตั้งในตำแหน่งบริเวณนี้นะครับ วิธีการแล้วก็เป็นการซ่อนสายที่ง่ายขึ้นด้วยนะครับ นะสองข้างเลยเดี๋ยวเราจะมาหาตำแหน่งบริเวณนี้แล้วก็เจาะกันนะครับการเจาะ เบื้องต้นก่อนอื่นนะครับให้เราถอด ตัว แผ่นบุรองนะครับของตัวปี๊บออกก่อนนะครับ นำสัมภาระออกก่อนนะครับแล้วก็ถอดแผ่นบุรองตัวปี๊บออกก่อนนะครับที่เป็นหนามเตยนะครับ ตัวนี้นะ ก็ถอดออกมาก่อนเลย นะครับ แล้วก็มาดูในปี๊บกันนะครับ มาดูในปี๊บกันนะครับ หลังจากที่เราถอดแผ่นบุรองออกแล้วนะครับมันก็จะเป็นปี๊บเปล่าๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งตำแหน่งที่เราเจาะครับก็จะเป็นตำแหน่งด้านล่างบริเวณนี้นะครับที่เป็นพื้นลาดตรงนี้ ตำแหน่งปี๊บเราหงายขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูตำแหน่งว่าจะเจาะตรงไหนนะครับซึ่ง ปกติเราจะติดตั้งบริเวณขอบอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับเราก็จะเจาะบริเวณตำแหน่งไม่เกินนี้เพื่อที่จะให้อยู่ในจุดที่มองเห็นซ่อนสายด้วยนะครับนะ เรากะระยะเอาเลยครับไม่ต้องอะไรมากมาย เราค่อยๆปั่นนะครับ ใช้ สว่านเบอร์ใกล้เคียงกับตัวขนาดของ สายไฟนะครับให้ใหญ่กว่านิดเดียวนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นโลอย่างนี้นะ แล้วเราก็ติดตั้งไปได้นะครับแล้วก็คล้องสายร้อยสายไปก่อนนะครับ ร้อยสายเข้าไปด้านในก่อนนะ เรากาวตัวนี้ออกเลยนะครับติดด้านข้าง เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะครับ ตำแหน่งก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ การเจาะนะ ตัวต่อมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาใส่ ตัวนี้กันนะครับตัวหลอดไฟนะ เรียบร้อย นะครับ ก็จะเป็นไฟประมาณนี้นะครับสองข้างนะครับ ด้านนอกเราถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราดูด้านในต่อ หลังจากที่เจาะทะลุออกมานะครับด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาตำแหน่งในการเจาะของสาย USB กันครับว่าตำแหน่งไหนที่จะเหมาะสมนะครับเดี๋ยวไปดูกัน สำหรับตำแหน่งที่เราจะเจาะให้สายไฟ USB เข้าไปด้านในนะครับนี่คือด้านหน้านะครับที่มีไฟอยู่นะครับตำแหน่งที่เราจะเจาะคือส่วนของด้านหลังนะครับบริเวณนี้นะครับ ด้านหลังบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกมาให้ดูนะครับด้านล่างตรงในส่วนนี้คือไฟนะครับที่เราติดตั้งไปนะครับ จะเห็นนะ คือไฟด้านหน้าเรามาเจาะฝั่งด้านหลังนะครับบริเวณนี้นะครับ โอเค ก็ได้รูในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าแหย่เข้าหรือเปล่านะ โดยที่ เราจะตัดสาย USB นะครับ ให้โผล่มาลักษณะอย่างนี้นะครับ โผล่มาอย่างนี้ ซึ่งความต้องการผมโผล่ไม่เยอะหรอกนะครับ โผล่ไม่เยอะ เพื่อที่จะให้สายมันเหลือไปโผล่ที่ ข้างนอกด้วยนะครับ USB ที่ตัดก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะโอเค นะ ประมาณสักเกือบฟุตหนึ่งนะครับ สายไฟทั้งหมดมี4เส้นด้วยกันนะครับ4เส้น นะ มี ดำ แดง เขียว น้ำเงิน นะครับ ผมจะให้ดำกับแดงเนี่ยเป็นตัวสายไฟ แดงเป็นไฟหรี่นะครับดำเป็นไฟขั้วลบขั้วกราวนะครับ เขียวเป็นไฟเลี้ยวข้างขวา ฟ้าเลี้ยวซ้ายนะครับประมาณนั้นนะ รูที่เจาะเอาไว้คือรูนี้นะครับผมมาสอดดูไม่รู้ว่าจะน่าจะได้อยู่นะดูถ้าจากทรงแล้วว่า น่าจะโง่ไม่ได้ เห็นไหมยังไม่ได้ ก็เดี๋ยวต้องคว้านนิดนึง ได้แล้วครับ ถือว่าแน่นเลยครับแน่นเดี๋ยวเราก็อุด กาวอย่างเดียวเลย หลังจากที่เราลากมานะครับมันจะโผล่มาอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมาในการอุดนะครับผมใช้ซิลิโคน อย่างนี้เลยนะครับซิลิโคนอุดบ้านทั่วไปนะครับเลงโก้นะครับอุดเอาไว้นะครับ ซิลิโคนตัวนี้ต้องมี น้ำเป็นองค์ประกอบนะครับเวลาเราจะปั้นจะอะไรนะครับ ปั้นเป็นก้อนอย่างนี้นะครับเอามือป้ายน้ำก่อนนะครับ ไม่งั้นติดมือนะครับแล้วเราก็ปิดไว้ เรียบร้อยนะครับจุดแรกนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับปิดไว้ นะ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันปิดเรียบร้อยนะครับ2จุดนะ กันน้ำได้พอประมาณ เดี๋ยวผมเอาผ้ามาเช็ดก่อน หลังจากที่เราอุดซิลิโคนแล้วนะครับเราซับด้วยกระดาษนะครับเพื่อให้ ซิลิโคนเองทั้ง2จุดก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับ รวมทั้งจุดนั้นด้วยนะครับ เริ่มดีขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาบัดกรีกันก่อนนะครับแล้วก็ เข้าสายไฟนะครับใช้ปลอกหุ้มสายไฟลนสายไฟเรียบร้อยนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ สายไฟจะมี2ฝั่งด้วยกันนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่ง ขวามือนะครับเป็นหลอดไฟสว่างสว่าง LED ฝั่งขวามือส่วนนี้คือฝั่งซ้ายมือนะครับสีแดงกับดำเนี่ยดำกับดำสองฝั่งรวมกันได้นะครับรวมกันก่อนนะครับ นะ นี่ขวา นะครับ นี่ซ้ายนะครับหลอดไฟดำกับดำรวมกันก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมรวมกันก่อนนะ ทำรวมกันแล้วนะครับแดงเป็นไฟหรี่นะครับก็รวมกันได้นะครับสองฝั่งนะครับไฟหรี่สองฝั่งนะ มัดรวมกันได้นะครับสองฝั่ง นะครับแล้วก็เหลืองเนี่ย เหลืองใครเหลืองมันนะครับเหลืองนี้ตัวนี้จะเป็น หลอดฝั่งขวานะครับเหลืองนี้หลอดฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมบัดกรีเชื่อมระหว่างแดงกับแดงก่อนนะครับ ตอนนี้แดงกับแดงก็เชื่อมกันแล้วนะครับแล้วก็มี ดำกับแดงนะดำกับดำนะครับ ตัวต่อมาดำกับดำนะครับ ดำกับดำเชื่อมกันแล้วนะครับ นี่ก็แดงกับแดง นะ มันก็จะได้ประมาณนี้แล้ว นะครับ เราตัดท่อหดไว้ก่อนนะครับ เส้นใหญ่นะ สอดไว้ก่อนนะครับท่อหดเส้นใหญ่ เอาไว้ ติดพวกนี้นะครับ เก็บงานนะ ผมจะใช้ท่อหดสีแดงดีกว่า เพื่อแยกอีกไฟเลี้ยวอีกฝั่งหนึ่งนะครับท่อหดสีแดง จะได้รู้ว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนะครับ ใช้ท่อหดสีแดงเพื่อมาร์กตำแหน่ง ก็จะประมาณนี้ นะครับ ท่อหดสีแดงก็คือฝั่งไฟเลี้ยวฝั่งขวามือนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาไล่เชื่อมทีละจุดนะครับ แล้วครับ เดี๋ยวเราจะให้สายสีส้มนะครับของตัว USB นะครับต่อกับสายสีแดงที่เราพ่วงด้วยกันเอาไว้นะครับเพื่อเป็นไฟหรี่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ สายสีดำนะครับ กับสีดำด้วยกันนะครับ จะมีสีดำด้วยกันนะครับสายสีดำสีดำเป็นกราวนะครับทั้งคู่ แล้วก็ต่อมานะครับ ผมจะกำหนดให้ ไฟเลี้ยว ตัวเส้นนี้นะครับเส้นนี้มาจากทางด้านขวาของตัว ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายด้านขวาเนี่ยจะให้เป็นสีเขียว ส่วนด้านซ้ายเป็นสีฟ้านะครับเดี๋ยวเรามาเชื่อมสีเขียวด้วยกันนะครับสีเขียวผมใส่ mark ด้วยก่อนนะครับเป็นไฟด้านขวานะครับผมใส่ mark เป็นตัวนี้สีแดงตัว ท่อสีแดงนะครับ เส้นต่อมานะครับเส้นสีเหลืองฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับเส้น USB ไฟ USB สีน้ำเงินนะครับเป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เราให้เป็นไฟเลี้ยวซ้ายเราใส่ท่อหดไปก่อนเนาะ เรียบร้อยครับ ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือในส่วนของสรุปนะครับ เส้นสีส้มของ USB นะครับ ก็จะต่อกับเส้นสีแดงที่พ่วงด้วยกันนะครับคือไฟหรี่นะครับของทั้งสองดวงนะแล้วก็เส้นสีดำของ USB ต่อกับเส้นสีดำของตัวไฟ เลี้ยวทั้งสองเส้นที่พ่วงด้วยกันนะครับก็เป็นไฟขั้วลบหรือกราวนะครับ เส้นสีเขียวนะครับจะต่อกับเส้นสีเหลืองที่เป็นฝั่ง ขวามือของรถนะครับก็เป็นไฟเลี้ยวขวานะครับเส้นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยนะครับของตัว USB ต่อกับเส้นสีเหลืองของฝั่งซ้ายมือนะครับที่เป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลนท่อหดแล้วก็เก็บงานนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นตามที่เห็นนะครับ สีน้ำเงิน ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ สีแดง ไฟหรี่สีดำไฟกาวนะครับสีเขียวไฟเลี้ยวขวานะครับ แล้วเราก็มาปิดงานกันนะครับ เขียว โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้สายไฟด้านในก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เป็นซิลิโคนก็เริ่มจะแห้งบ้างแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ดีพอดี ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้คืนนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อไฟด้านนอกกันก่อนนะครับ ไปที่ตัวรถนะครับ สืบเนื่องจาก EP 43 นะครับที่ผมเคยต่อเอาไว้นะครับเป็นปลั๊กคอมที่ต่อไว้ด้านในนะครับแล้วก็ผมก็ทำแท็กไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจตัวนี้หรือว่าตามไม่ทันตัวนี้นะครับกลับไปดูใน EP 43 ได้นะครับผมได้ทำแท็กเอาไว้เป็นปลั๊กด้านในเป็นปลั๊กคอมที่ผมนำมาใช้นะครับเพื่อต่อไฟพ่วงนะครับกับตัวรถด้านในนะครับซึ่งตัว H เนี่ยหมายถึงไฟเบรกนะครับที่ผมทำแท็กเอาไว้นะ ตัว TL หมายถึงไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ TL ก็ turn left นะครับ แล้วก็ตัวที่พันเฉยๆเนี่ยไม่มีอะไรก็คือไฟกราวนะครับ แล้วก็มีตัว TR turn right นะครับไฟเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็มีตัว L low ก็คือไฟหรี่นะครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมถอดออกมาเพื่อที่จะ ทำการ ต่อใหม่นะครับกับสาย USB ที่เราทำปลั๊กเอาไว้แล้วนะครับจากที่เราทำกล่องเสร็จแล้วนะครับคราวนี้เราก็ถอดมาเพื่อจะต่อกับตัวปลั๊ก USB ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ปลั๊ก USB ที่เราใช้เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการตัดท่อหดนะครับ ซึ่งท่อหด ที่เราจะใช้เนี่ยเพื่อที่จะให้มันต่อกับพวกตัวนี้หมดเลยนะครับ ท่อหดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อไฟกับตัวกล่องดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูทีละเส้นเลยนะครับ Turn left นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเรา ใช้สีน้ำเงินนะครับ ของ USB นะครับ สีน้ำเงิน ตัดก่อน นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ตัวต่อมานะครับ ปล่อยเลยครับปล่อยเลย ตัวต่อมา TR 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 ไฟสีเขียว turn right นะครับ ไฟสีเขียวนะครับ เส้นสีเขียวเส้นนี้นะครับ จะต่อ turn right นะครับ เส้นสีดำเส้นนี้นะครับ TR ผมทำ mark ไว้อยู่นะครับ ใครงงแนะนำให้ไปดู EP 43 ที่ผมใส่ไว้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับTR นะครับ turn right นะ แล้วก็ต่อมา ก็คือไฟสีดำครับไฟ ground ground ก็คือไฟที่ไม่มีอะไร mark อยู่เลยนะครับ เส้นนี้ ทีนี้ไฟ L นะครับ เบื้องต้นเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฟเบรกนะครับไฟเบรกเราไม่ต่อนะครับไฟ S ไฟ S ตัวนี้เราไม่ต่อนะครับ เราเอาอะไรพันไว้ท่อหด เดี๋ยวเราเอาท่อหดใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะติดตั้งกลับคืนไปนะครับ เราจะเอาปี๊บไปต่อลองดูก่อนนะครับว่าไฟมันเข้าตามปกติหรือเปล่า ถ้าใครที่ทำแนะนำให้ไฟ ไปติดตั้งก่อนติดตั้งกลับคืนรถทั้งหมดเนี่ยให้เทสดูก่อนนะครับไม่อย่างนั้นมีปัญหา ต้องรื้ออีกรอบนะครับ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับตัวปลั๊กไฟ ที่เป็น USB ตัวนี้นะครับผมต่อกับตัวนี้แล้วเดี๋ยวไปดูที่รถกันนะครับว่ามันกันต่อแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับไปดูที่รถกันโอเคครับที่เราได้ประกอบไปนะครับเมื่อกี้นะครับเป็นตัว USB ตัวผู้นะครับ ต่อกับตัวสายตัวนี้นะครับที่ผมเคยต่อไว้ใน EP 43 นะครับ ตามคำบรรยายใต้คลิปนะครับนำสายที่ได้นะครับมาต่อกับไฟตรงตำแหน่งนี้นะครับที่ผมเคยแท็บเอาไว้นะครับ นะใครงงใครสงสัย ดูใน EP 43 ได้เลยนะครับ ต่อไว้ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ ตัวที่แท็บกับรถเนี่ยจะอยู่ในนี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ เราดูว่ามันไม่หลุดมันไม่ขาดมันไม่อะไรนะครับ ดูให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะเก็บงานนะ คราวนี้เดี๋ยว ผมจะปิดเบาะนะครับแล้วเดี๋ยวมาเทส ตัว ไฟที่กล่องกันนะครับ ยกติดตั้งกล่องท้ายนะครับ ตำแหน่งนี้นะ แล้วก็มาดูไฟกันนะครับ เราเปิดเครื่องนะครับแล้วเราเอา USB ที่เราต่อ USB ที่เราต่อได้เนี่ยนะครับมาเสียบด้านตำแหน่งที่เราติดตั้งไว้ ไฟก็จะเข้าตามปกติแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ไฟที่ได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ ไฟกระพริบนะครับ โอเค หลังจากที่เราทดสอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราประกอบกลับเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ประกอบกลับเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บสายไฟเรียบร้อยนะครับพันเอาไว้นะครับ แล้วก็ สายนี้ได้เจาะมาด้านล่างนะครับลงมาด้านล่างตามช่องด้านล่างนี้นะครับโผล่มานะครับเป็น USB นะครับที่เตรียมพร้อมเสียบนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บงานการประกอบกลับนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมขอประกอบกลับแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากประกอบเหล็กท้ายแล้วนะครับเราก็ทำการเก็บสายนะครับ ซึ่งสายที่ผมเดินมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเก็บ ทีละจุดนะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราประกอบดูครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเปิดทดสอบดูกันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งไฟ ท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับ กับตัวปี๊บ 65 ลิตรนะครับ หลังจากที่ได้เห็นการติดตั้งไปนะครับจำเป็นต้องมีการเจาะ 3 จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีการใช้สาย USB แล้วก็ใช้ตัวไฟที่ผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ทุกคนสามารถไปสั่งซื้อได้แล้วก็นำมาทำตามได้นะครับ ส่วนวิธีการต่อเนี่ยจะใช้วิธีการเดียวกันกับ EP43 นะครับ ซึ่งผมแปะลิงก์ไว้ในคำบรรยายใต้คลิปเช่นกันนะครับ หวังว่าวันนี้ทุกคนคงได้รับความรู้นะครับ แล้วก็แนวทางในการไฟเลี้ยวไฟหรี่ด้วยตัวเองนะครับ กับปี๊บทุกๆรุ่นนะครับ ที่ติดตั้งไปเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ทุกคนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ